ด่วนผู้การแต้มประกาศลาออกจากพรรค พลตำรวจตรีดร.วิชัย สังประภัย อดีตผู้สมัครสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ เขตหลักสี่ แจ้งสื่อมวลชนว่าขอหยุดบทบาททางการเมือง เพื่อทำหน้าที่ให้ความรู้กับประชาชน ตนได้ยื่นใบลาออกจากตัวแทนพรรคการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ 9 ต่อเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ แล้วในวันเดียวกันนี้ โดยมีการแถลงข่าวเปิดตัวรายการในสื่อโทรทัศน์เร็วๆนี้ ส่วนตัวมีความเชื่อว่าการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนทำได้หลายบทบาท การให้ความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือประชาชนในการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและก็แนวทางที่ถูกต้อง เพื่อให้สังคมสามารถนำไปคิดและก็ต่อยอดได้ ผู้การแต้มได้ขอขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ ที่ได้ให้โอกาสตนเองมาทำงานทางการเมืองรวมทั้งผู้ใหญ่ในพรรคหลายท่านที่ตนเองนั้นให้ความนับถือและเป็นต้นแบบที่ดีทางการเมืองเช่นนายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐาน นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรค และนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รักษาการหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวสาร รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด